ปัญหาปวดหัวข้อที่ 2 ของเจ้าของบ้านเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเกิดจากงานล่าช้า เพราะไม่มีคนคุมงาน จริงๆต้องบอกว่างานล่าช้าเนี่ยมันเกิดได้หลายกรณีนะ เราจะไม่พูดถึงกรณีที่ผ่านกระบวนการทำงานอย่าง เข้มข้นนะฮะ โอ้โหผ่านการทำงานทั้งเจ้าของบ้านก็คุยกับดีไซเนอร์นะสั่งจองวัสดุเรียบร้อยแต่เผอิญวัสดุตัวนี้มันดันผิดพลาดเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนนะ มันก็อาจจะมีนะเพราะว่าผมก็เคยเกิดเคสนี้จริงๆผมเล่าไปในคลิปก่อนเนะผมพลาดตรงที่ว่าเราเข้าใจว่ามันเป็น running item ผมไปเรียกกระเบื้อง oversize อยู่แบรนด์หนึ่งนะฮะเซลล์บอกว่าเฮ้ยตัวนี้มัน running item มันมีโอ้โหรุ่นยอดฮิตมีตลอดพี่ไม่ต้องกลัวเลยผมก็ย่ามใจนะฮะพอถึงเวลาใกล้ๆจะต้องใช้ค่อยไปสั่งซื้อปรากฏของหมดต้องรอนำเข้ามาจากเมืองจีนรอประมาณ 45-60 วันเป็นไงล่ะครับจุกเลยครับโดนค่าปรับอ้วกเลย คือก็ต้องบอกว่างานอย่างเงี้ยมันล่าช้าได้แต่ผมก็จะบอกว่าไอ้ที่ล่าช้าแบบไม่น่าให้อภัยคือผู้รับเหมาที่เอาช่างมาปล่อยแล้ว ไม่เข้ามาดูงาน ไม่เข้ามาดูแลในแต่ละวันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะปล่อยช่างเข้ามาช่างทำผิดทำถูกก็ไม่รู้ไม่มีการอัปเดตรายงานนะฮะ วิธีการเช็คง่ายๆวันนี้เจ้าของบ้านถ้าถามผู้รับเหมาอ่ะผู้รับเหมาต้องมีระบบการจัดการภายในที่สามารถที่จะ ตรวจ หน้างานของตัวเองได้แม้กระทั่งเขาจะอยู่หรือไม่อยู่ก็แล้วแต่แต่ที่แน่คือถ้าวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยงานมีอะไรคืบหน้าไปแล้ว มีคนเข้าไปทำอะไรวันนี้เราสามารถตอบได้เนี่ยอันนี้คุณวางใจได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีคนคุมนะ แล้วก็ปล่อยช่าง ความแย่คืออะไรรู้ไหมฮะ แบบที่หน้างานกับแบบที่ออฟฟิศมันคนละชุดกันบ่อยมากเลยที่ผมเจอนะคือ เจ้าของบ้านอาจจะมีการคุยกับดีไซเนอร์นะขอปรับแบบนู่นนี่นั่นนะบางทีก็ไปเดินไปดูหน้างานนะมาคุยกับคนที่ออฟฟิศแต่ช่างทำเดินหน้าไปเรียบร้อยแล้วปล่อยให้ช่างทำงานไปเพราะไม่มีคนกลางหรือคนที่ไปคุมหน้างานเนี่ยคอยคุยกับคนที่ไปทำจริงๆสุดท้ายช่างก็ทำไปเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้ว เฮ้ยทำไมมันไม่ใช่อย่างที่คุยวันก่อนคุยก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนั่นไงเพิ่งจะมาเห็นไหมก็ต้องมานั่งรื้อเสร็จปุ๊บแก้ไอ้คนรื้อก็เสียลมช่างเองก็เสียลมดังนั้นเองผมแนะนำเลยครับว่า ไม่ว่า เราจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าปล่อยหน้างานให้มันเป็นไปตามยถากรรมมันควรจะต้องมีการควบคุม control อย่างเข้มงวดด้วยระบบการติดตามไม่ว่าจะเป็นทั้ง ใช้คนเช็คแบบ conservative เลยนะเอาตารางใบเช็คไปเช็คหรือดิจิตอลหน่อยนะมีไลน์กลุ่มส่ง report รายงานมีแอปพลิเคชันนะอย่างของผมเองเนี่ยเรามีแอปพลิเคชันที่ช่วยแล้วผมก็สอนแล้วก็แชร์ให้กับหลายๆคนไปแล้วนะเรื่องแอปที่ผมใช้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ก็รอติดตามกันเดี๋ยวผมเอามาแชร์ให้ฟังนะฮะผมมองว่ามันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเริ่มที่จะผิดทางอ่ะแล้วเรามีคนรู้คอยบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งไปตรงโน้นมันผิดเดี๋ยวเลี้ยวกลับมาความเสียหายเพราะมันมีเกิดน้อยเนี่ยมันก็ไม่ต้องเสียเวลาแล้วสุดท้ายเลยเจ้าของบ้านก็จะได้งานอย่างเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในกรอบเวลาที่ตัวเองต้องการนั่นเองครับ